รัฐวัฒน์จัดให้ สยามพารากอนจับมือธนาคารกสิกรไทย ร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนต้อนรับปีมะโรงอย่างยิ่งใหญ่ กับงานสยามพารากอน Golden Prosperous Chinese New Year 2024 The Greatest Year of the Dragon โดยมีพิธีเปิดงานจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ด้วยโชว์พิเศษจากดาราชาวจีนชื่อดังหลินอี้ที่บินตรงมาร่วมอวยพรตรุษจีนให้กับแฟนๆชาวไทย เทศกาลตรุษจีนที่สยามพารากอนในปีนี้ ตื่นตากับ 8 มหัศจรรย์เบิกศักราชปีมะโรง ด้วยการนำเสนอศิลปวัฒนธรรมจีนอันน่าตื่นตา พร้อมสักการะเทพเจ้าเสริมสิริมงคล และความบันเทิงเต็มพิกัดกับเหล่าดาราดัง เริ่มด้วยมังกรขนาดยักษ์ผลงานออกแบบโดย Anchor Ball หรือว่า Ken Keeler ศิลปินระดับโลกชาวอเมริกัน เก็บภาพความประทับใจกับอุโมงค์มังกรแห่งความรุ่งโรจน์และมังกรทองมงคล สักการะเทพเจ้าไชกงหมิวจำลองจากวัดดังฮ่องกง พร้อมรับแผ่นทองเรียกทรัพย์โดยอาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ชื่อดัง บินตรงไปอัญเชิญมาให้ได้สักการะขอพร ชมการบรรเลงเพลงออเคสตราเพลงจีนผสมกับกู่เจิ้ง จากวงดุริยางค์ซิมโฟนีแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตระการตากับการเชิดมังกรมิ่งมงคลสุดอลังการ การแสดงกายกรรมชุด อัญมณีแห่งแดนมังกรโดยคณะกายกรรมจีนเซี่ยงไฮ้และระบำลูกข่างจากกวางโจว นอกจากนี้ร่วมตรวจดวงชะตากับนักพยากรณ์ชื่อดังซินแสมาสเตอร์อลิส พร้อมฟัง talk จากนักพยากรณ์ชั้นนำ เช่น หมอดูต๊อกแต๊กแอร์โฟ ซินแสเป็นหนึ่งวงภูดร และอาจารย์คฑาชินบัญชร สำหรับวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ พบกับดาราดังที่จะมาร่วมฉลองตรุษจีน ใหม่ดาวิกา ควงคู่กับกัฟคณาวุฒิและ 10 ตัวแทนเด็กฝึกจากรายการช่วงเอเชีย และนักช็อปห้ามพลาดกับโปรโมชั่นใหญ่เอาใจนักช็อป พร้อมสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตวันสยามกสิกรไทย ที่ตรุษจีนปีนี้พร้อมส่งมอบประสบการณ์ความสุขมหามงคลอย่างเหนือระดับต้อนรับปีมังกร เสริมสิริมงคลสร้างความสุขในปีมังกรที่สยามพารากอน งานมีไปจนถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สยามพารากอนหรือโทร 026108000